โอเคครับ สวัสดีนะท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม welcome to ชินจัด Channel ในวันนี้ครับ เราก็จะมาเล่น Minecraft Pocket Edition ในเซิร์ฟของ เอส จี ห้าห้า ครับผม อ่า เอส จี ห้าห้า ครับ โอเคครับ อันนี้ก็ที่ใส่ skin อยู่นะครับ คนอื่นอาจจะเห็นเป็นเหมือน skin พี่แจ็คเกอร์ครับ แต่ดูดีๆครับผม เป็นไม่ใช่ my skin ครับผม ไม่ใช่ my skin ที่ผมแต่งเองครับผมเป็น มิสเตอร์ F ครับ F F F T V นะฮะ แต่งเองนะครับผม ก็เลย เขาบอกให้ผมใส่ skin นี้ผมก็เลยใส่ให้เลยนะฮะ จัดไปครับ สองนาทีครับ ตัดเลย โอเคครับ สามสิบวิแล้วนะครับ โอเคสวัสดีพวก โอเคแนะนำ skin ก่อนนะฮะ ประมาณนี้ แนะนำ skin ก็นิดเดียวเองอยู่ปะถูเลย ไอ้บ้า โอเค ฮึบ G G W P X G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  What เฮ้ย อะไรนะ ไทยไม่ตีกัน โอเค เราจะไม่ตีกันครับผม แต่ผมจะฆ่าไอ้นี่ครับ ผมฆ่าผม ผมแกโอ้โหไม่ เอ๊ะ วี พี ลอยได้ What What the Oh What do you owning นั่นไงแม่งบิน What the fuck วี พี ด้วย วี พี บวก เอ้า งงเลย มาครับ โอ้สามนาที